นี่ทางไปวัดหลวงขุนวินนะครับโหทางแบบนี้เหรอเนี่ย ขี่ยาก <laughs> ทำไมเราหลุดขึ้นมาบนดอยอย่างนั้น เมื่อกี้เรามาทางลัดนะ ลัดบนภูเขา น่าจะใกล้จะถึงวัดแล้วเนี่ย
ไม่เอานะ ไม่เอาอ่ะ จ้างความมาเลย หนาวเฮ้ยเย็น
เมื่อกี้ทางลัดใช่ไหมครับ
ทางลัด
อ๋อ
ใช่
ผมขอทางรีวิวดีๆได้ไหมคะ
ทางลัดมาทางไหนอะจ้าง
ผมกลัวพี่บันจะนี่ไงเหงาเผื่อง่วงอะไรเงี้ยปลุกหน่อยนึง
นี่ก็มึนเลยหน้ามึนเลย
เออพี่มอมเล่าพี่บอก
ยังไม่สั่ง
มือก็ชาโอ้ยอะไรมือชาชา
Slow life เลย
ยังไม่สั่งเนี่ย
อ๋อ เป็นโบสถ์หลังคาไม้ โบสถ์ สวัสดีครับวันนี้ tour camp เราก็มา เที่ยวนะครับที่ วัดหลวงขุนวินนะครับชื่อวัดหลวงขุนวิน อยู่ อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นบริเวณทางขึ้น ด้านหน้าก็จะมี เหมือนเสา หมดหลักอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจเรียกว่าอะไร ตรงนี้จะเป็นทางเข้า แต่งกายสุภาพไม่ส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่น สำรวม กิริยานะครับ ตรงนี้จะเป็น วิหาร ของวัดหลวงขุนวิน เป็นอาคารไม้ หลังคาทำด้วย ไม้นะครับหลังคาไม้ ไม้ทั้งหลังนะครับ ด้านหน้าเป็นไม้แกะสลักตรงหน้าบันนะ ครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมวิหารด้วยกันครับ ตรงหน้าบันนะก็จะมีแกะสลักไม้เป็นรูป ลวดลายต่างๆครับ นี่คือพระวิหารนะครับ เป็นวิหารเนาะไม่ใช่พระ วิหาร ก็จะมีพระประธานนะครับ ก็ รูปภาพต่างๆ ภายในวัดห้ามจุดธูปเทียนนะครับ เดี๋ยวกราบพระประธานก่อนนะครับ ส่วนด้านขวานี่จะเป็นหอพระไตรนะครับ หอพระไตร ส่วนด้านรอบก็จะเป็น ทางเดินนะครับ ทางเดิน เป็นระเบียงเดินนะ อาจจะเป็นเดินสมาธิหรือ พระ นั่งอยู่ตรงนี้ สำหรับสวดมนต์หรือเปล่า หรือเป็นทางเดิน นะครับ บริเวณ รอบๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดูหอพระไตรนะครับ ถอดรองเท้าก่อน หอพระไตรก็จะมี หนังสือ ให้อ่านนะครับ หนังสือ ทั่วไปนะ มองดีๆอาจจะมีหมวดหมู่อยู่นะครับก็ ส่วน ด้าน หน้านี้ก็จะเป็น ตู้พระไตรปิฎก นะครับ ตู้พระไตร ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพระ ประธาน ของหอไตรนะ กราบพระเพื่อเป็นสิริมงคลก่อนส่วนด้านขวาก็จะมี ไม่แน่ใจเป็นตู้พระไตรปิฎกพระคัมภีร์ต่างๆนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับของ หอไตรปิฎก ไม้แกะสลัก ด้านหน้าแกะสลัก ช้างถือกระบองคุมหน้าประตู ทางเข้า วิหารพระ ศาลาของพระนอนนะพระนอน โบสถ์พระนอนเข้าทางนี้ ตรงนี้ก็คือโบสถ์พระนอนนะครับ ในวัดหลวงขุนวิน เป็นศาลาครับ เป็น แกะสลักไม้นะครับ ด้านในมีพระนอน เป็นพระประธานปาง ไสยาสน์ ด้านหลังก็จะมีฉากเป็นแกะสลักเป็น รูปต่างๆนะครับ แกะสลักมาจากไม้นะ ด้านบนก็จะมี โคมไฟ ด้านบน เป็นโคมไฟห้อยระย้านะครับ ตามช่องหน้าต่างนะครับก็จะมี ลูกกรงช่องก็เป็นแกะสลัก ไม้เนื้อแข็งอย่างดีเลยนะ อันนี้ด้านข้างก็จะมี ทหารยักษ์ ประจำการอยู่ตรงกรอบ หน้าต่าง ฝั่งนี้ก็จะเป็น เทพเนาะ ด้านบนก็จะมี แกะสลักเป็น อุบาสกอุบาสิกามาถวาย พานพุ่มพระนะครับนี่ งานแกะสลักไม้ วิจิตรมากครับภายใน โบสถ์พระนอนนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็น โบสถ์ พระยืนนะอยู่ด้านหลัง ด้านหลังก็คือโบสถ์พระยืน ตัวนี้จะเป็นรูปทรงสูงนะครับตรงหลังคา เพราะว่า พระจะต้องยืน ขึ้นนะครับ จะไม่ต้องหลังคาด้าน หลังก็จะสูงกว่าด้านหน้านะ เป็น อาคาร สี่เหลี่ยมจัตุรมุข ก็ ด้านในก็จะมีพระยืน รายละเอียดน่าจะแกะสลักจากไม้ ทั้งต้นนะ องค์พระสูงมาก เราจะ กับพระยืนเหมือนกันนะครับ อาคารของพระยืนก็จะเป็นลักษณะอาคารเปิด โล่งครับไม่มีหน้าต่างหรือผนังกั้นนะครับ เปิดโล่ง ก็ สามารถเดินได้ รอบ ของตัวองค์พระเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพระ รูปพระพุทธเจ้านะครับ เป็นอาคารไม้ แต่ด้านบนเป็นหลังคากระเบื้องนะหลังใหม่ครับ โอเค วันนี้เราก็มา เที่ยววัดหลวงขุนวินก็จะประมาณนี้นะครับ จะไม่ได้รายละเอียดอะไรมากนะครับเพราะว่าเรา ยัง ไม่ได้มีข้อมูลนะของวัด แต่อยู่ที่ในป่าลึกนะครับเดินทางก็ลำบากพอสมควรนะ ถ้ามาทางวิบากก็ลำบากมากเลยแหละ <laughs> พอดีเพื่อนเราอยู่แถวๆนี้เขาพาลัดเลาะ มานะโอเควัดหลวงขุนวินก็จะประมาณนี้นะครับ